เชียงรายเป็นเหตุการณ์ที่เข้าใจว่าคนร้ายเอาค้อนตีนะฮะตอนแรกข่าวแจ้งมาว่าที่บ้านป่าอ้อยดอนชัยเนี่ยคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดเชียงรายไปเจอศพคุณยายท่านหนึ่งชื่อว่ายายเสงี่ยมอายุท่านเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วแล้วตอนแรกเนี่ยไปเจอเนี่ยก็คือในบ้านเนี่ยมันมีร่องรอยของการต่อสู้เห็นไหมฮะเลือดกระจัดกระจายเลยแล้วก็ไปเจอว่ากะโหลกยายเนี่ยมีแผลท้ายทอยยายมีแผลแหวนยายเนี่ยหายไปแล้วก็ทองคำยายเนี่ยหายไปหนึ่งเส้นสงสัยตอนแรกคิดว่ายายเนี่ยโดน
อืม ค่ะ
โดนแทงปรากฏว่าจากการตรวจสอบคุณผู้ชมฮะล่าสุดเขาคาดว่าเป็นค้อนนะฮะเอาค้อนตียายวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงไปยังจุดเกิดเหตุฮะเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ดูสักนิดหนึ่งบาดแผลแล้วก็ทรัพย์สินยายเนี่ยเป็นพวกทองคำ
ค่ะ
ในจุดเกิดเหตุถามว่าเขาสงสัยอะไรไหมคุณผู้ชมฮะถ้าเมื่อกี้ภาพนิ่งในบ้านมันจะเห็นเป็นปื้นเลือดรอยเท้านะฮะติดอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งเขาเชื่อว่าคนร้ายเข้ามาในบ้าน แล้วเข้ามาหวังจะเอาทองล่าสุดทีมข่าวเองได้คุยกับคุณดารุณีเป็นชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงกับบ้านของคุณยายดารุณีเองให้สัมภาษณ์กับช่องแปดนะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเลยเนี่ยเห็นบอกว่า จริงๆแล้วยายเสงี่ยมเองเนี่ยเขาต้องมาช่วยงานศพของคนในชุมชน
ค่ะ
แล้วปรากฏยายไม่มาเขาก็บอกเอ๊ยายปกติก็ไม่เคยจะหายไปนะเลยลองเช็คหน่อยสิโทรศัพท์เข้าไปหาคุณยายปรากฏว่าไม่มีใครรับสายก็เลยตามไปที่บ้านพบว่ายายเสงี่ยมตายแล้ว
อืม
ก่อนจะฟังเสียงสัมภาษณ์ขอกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้เราไปไล่วงจรปิดนาริศเนี่ยเขาไปตามเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะว่าขอเปิดภาพช็อตสำคัญก่อนนะทีมงานไม่ได้ปักปำพี่นะ
อืม
แต่พี่ควรให้ข้อมูลกับตำรวจถ้าพี่ไม่เกี่ยวกับค้อนทุบหัวยายนาริศเนี่ยไปเจอวงจรปิดผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะขับรถมาแถวแถวบ้านยายในช่วงกลางทีมงานภาพกลางคืนใช่ไหมในช่วงกลางคืนใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขาบอกว่าก็เห็นชายต้องสงสัยคนนี้มาขับวนเวียนอันนี้เป็นตอนตีสามตอนที่เกิดเหตุนะคะกับคุณยายแต่ว่าเหมือนตอนห้าทุ่มเขาเห็นรอบนึงแล้วเหมือนขับเข้ามาวนเวียนวนเวียนเขาชะโงกหน้าออกไปดูนะคะแล้วเขาปรากฏผู้ชายคนนี้วนรถกลับทันทีแล้วก็จะเห็นตอนตีสามเนี่ยฝนตกหนักเขาชะโงกออกไปดูเขาก็เห็นทางด้านผู้ชายคนนี้เข้ามาอีกค่ะ
นี่ เออ อ๋อเหรอ ก็เห็นอีก มันแปลกคือฝนตกหนักทำไมวนมาอีก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าพี่ไม่เกี่ยวพี่ต้องแสดงตัว
อืม
แล้วมีวงจรปิดก่อนคุณยายท่านจะเสียชีวิต
ใช่ค่ะมีภาพสุดท้ายของคุณยายก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะเราจะได้ภาพกล้องวงจรปิดค่ะของคุณยายในวันที่สี่สิงหาคมนะคะหนึ่งวันก่อนเกิดเหตุตอนประมาณห้าโมงเย็นค่ะห้าโมงสิบแปดนาทีนะคะคุณยายก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ากลับบ้านซึ่งก็จะห่างจากจุดที่เราเห็นภาพกล้องวงจรปิดนี้แค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
คนที่ไปเจอศพคุณยายก็คือคุณมงคลเนี่ยนะครับแกก็เล่าให้เราฟังนี่แหละบอกว่าทุกคนโทรไปหายายแล้วติดต่อไม่ได้เข้าไปที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมครับพบว่าประตูด้านหน้าบ้านเนี่ยล็อกหมดประตูหน้าต่างเองเนี่ยก็ถูกล็อกแต่พอมองเข้าไปเจอศพยายแล้วก็รอยรองเท้าน่าจะเป็นรองเท้าผ้าใบนะฮะรอยรองเท้าเนี่ยกระจัดกระจายในพื้นฟังเสียงคุณมงคลเนี่ยฮะ
ผมไปเจอพี่สาวนอนตะแคงอยู่ครับ เลือดเต็มสาดนั่นครับ ผมก็เลย เปิดประตู ห้องอ้ายเข้าไปครับ ผมเป็นคนปีนคนแรกครับพอหันหันแต่เลือดครับมัน ก็ตกใจเนาะครับผมได้พอทีเท่าใดครับ
ตอนไปเข้าไปดูเขา
ครับขณะเดียวกันกลับไปที่ภาพชายต้องสงสัยตอนกลางคืนสักนิดหนึ่งเพราะว่าวันนี้เราไปเจอกับคุณปอคุณปอเนี่ยให้ข้อมูลกับเราว่าก่อนที่จะมีคนไปพบศพยายเนี่ยห้าทุ่มเศษชายปริศนาขี่รถเข้ามาแถวซอยบ้านของคุณยายฝนตกเล็กน้อยตัวเองก็ชะโงกหน้าไปดูตามที่เมย์บอกหลังจากนั้นปอบอกตีสามก็อีกรอบหนึ่งก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะบุคคลคนนี้ไม่ใช่คนในชุมชนนี่หว่า
ค่ะ อืม
ทำไมเข้ามาห้าทุ่มและตีสามยังไม่ยอมไปไหนเลยมันเป็นรอยต่อก็คือก่อนจะไปเจอศพใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลองฟังเสียงทางด้านของพยานรายนี้หน่อยฮะ
ภาพสุดท้ายแกกลับมาบ้านตอนกี่โมงฮะ
ตอนห้าโมงสิบเก้านาทีนะ
อืม
แล้วก็เข้ามาแล้วก็ไม่เห็นมีใครออกไปอีก
อืม
ช่วงตีสามพี่ได้ยินเสียง
ครับ
พี่เดินออกมาแล้วพี่ก็เดินอ้อมบ้านนะอ้อม
อืม
ระเบียงบ้านแล้วเดินออกไป
อืม
แล้วก็ไปยืนฟังแล้วก็เดินออกมาหลังบ้านพี่ก็มายืนฟังพี่ก็ไม่มองเห็นอะไรแต่ว่าหมามันจะเห่าทั้งหอนไง
ครับ อืม
เราก็เลยผิดสังเกตว่าทำไมมันเงียบผิดกับปกติแล้วบ้านนี่เงียบแล้วฝนมันก็ตกช่วงนั้นนะ
อืม
ดูกล้องได้ก็คือว่าพี่เดินอ้อมบ้านเลย
อืม อืม
เดินรอบบ้านเลยวันนั้นนะ
อืม
ช่วงตี
ผู้ชมครับและจริงวันนี้ไม่มีภาพมุมสูงด้วยมุมกว้างครับมุมสูงจะเห็นว่าบ้านคุณยายเนี่ยตั้งอยู่โดดเดี่ยวเลย
อืม
มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่านี่หรือเปล่าเลยทำให้คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปที่บ้านของคุณยายเนี่ยนะฮะแล้วก็ลงมือฆาตกรรมเนี่ยแหละนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่ง
ค่ะ
มันมีข้อมูลล่าสุดมาใหม่อีกน้องนาริศไปได้ภาพลูกบิดเนี่ยนะฮะลูกบิดเนี่ยเขาไปเจอรอยดินคุณผู้ชมฮะอันนี้แหละฮะน่าสนใจคนร้ายอ๋อฝนตกไงเม
อืม โอ้ใช่ค่ะ
แล้วบ้านมันเป็นรอยบ้านมันเป็นดินคำถามก็คือเอ๊ะมันมีคนขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่ได้หมายความว่าเขานะ
ใช่
ประเด็นก็คือถ้าคนจะขึ้นบ้านยายต้องเหยียบดินแล้วรอยดินเนี่ยเห็นบอกว่ารอยรองเท้าเหมือนกับรอยปีนตรงหน้าต่างนี่เนี่ยฮะที่เป็นภาพอินเสิร์ตขวามือกับภาพที่พอถอเข้าไปเก็บตอนซ้ายมือนี่ฮะเอ้าประมาณนี้จบเรื่องนี้ฮะ
อืม อืม